สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ ก็สวัสดีผู้กำลังสิมาเป็น FC หรือน้องๆพี่ๆช่องดันเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาชมจ้ะมื้อนี้ยายติ๋วจะพา ทำแจ่วเกลือเด้อค่ะเด้อแจ่วหอมจ้ะแจ่วหอม อันดับแรกอยู่ในนี่ที่ยายติ๋วจานยายติ๋วนี่นางเอกของเฮาเด้อค่ะเด้อยายติ๋วก็จะกี้จ้ะกี้กระเทียมกระเทียมสดนะคะต้นกระเทียมนะคะกับ หอมบัวจ้ะยายก็จะกี้แล้วก็จะมาหั่นจังซี่นะคะ บ่แม่นจี้จ้ะย่างลืมโทษค่ะ ย่างจ้ะนี่ย่างแล้ว แล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็จะมีนี่ มะเขือเทศจี้อีกค่ะกระแจ่วมะเขือเทศกับแม่นแต่ว่ายายติ๋วจะไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่น้ำปลาจ้ะจะใส่เกลือนะคะ นี่กับเครื่องปรุงก็มีนี่ค่ะ ยายติ๋วก็จะให้เมืองอันนี้ยายติ๋วก็จีกระเทียมจีหอมเนาะค่ะเนาะ พริกดิบยายใส่แค่นี้จ้ะเพื่ออยากมักเผ็ดก็เฮาก็จะใส่พริกป่นไปนำจ้ะอันนี้ก็ผงชูรสจ้ะ อันนี้หอม ผักชีไทยค่ะหอมชีไทยเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ ใบสอยหอมชีไทยแต่เป็นหอมพื้นบ้านนะคะมันจะหอมมากคือหอมตัวนี้อาจจะไอ หอมตัวนี้แหละ ที่ว่ามะโขกไข่ความอร่อยของมันอันนี้ยายติ๋วก็จะมีน้ำตาลพร้าวเด้อค่ะเด้อใส่ยายติ๋วจะใส่น้ำตาลพร้าวจ้ะน้ำตาลพร้าวนี่มาจากแม่หวานนะคะฝากมาให้แม่ติ๋วค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะขอบคุณแม่หวานขอบคุณพ่อลุงขอบคุณหนูเทียนนะคะที่ส่งมาให้แม่หวานส่งมาให้2กระปุกเลยนะคะนี่กระปุกหนึ่งค่ะนี่กระปุกหนึ่ง ยายติ๋วก็จะมาใส่นะคะแทนถ้าธรรมดายายติ๋วจะใส่น้ำตาลปี๊บเนาะวันนี้ขอเป็นของแม่หวานน้ำตาลพร้าวนะคะ จ้ะยายติ๋วก็จะเอาลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่จากเกลือ นี่เกลือความนัวของมันเนาะปลาร้าไม่ใส่นะคะถ้านั้นนิดนึงก็จะใส่น้ำปลานะคะ อันดับแรกยายติ๋วก็ขอเกลือก่อนนะคะจ้ะ เกลือนำนะคะ จ้ะ หรือบ้านเฮ้านี่จะเอิ้นแก้วหอมนะคะเนาะจ้ะบ่มันก็ใส่บักเล่นแต่ว่าเป็นนั่น นี่จ้ะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ เพราะว่าเรารู้ว่ามันเค็มเนาะค่ะเนาะ นี่พริกกี้ย่ายนี่พริกสดเด้อค่ะเด้อยายใส่พริกกินดาหาหน่วยแล้วก็พริกไอ้สวน อันนั้นหาหน่วยจ้ะเป็น10หน่วยจ้ะนี่คือแก้ว10หน่วยนะคะเด้อ นี่ ใส่ลงไป ยายติ๋วก็จะโขลกพริกก่อนนะคะ จ้ะ มา โขลกกันเลย โขลกพริกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกพริกกับเกลือนะคะ ใส่ด้วยกัน จ้ะ พริกนี่เฮาโขลกแหลกๆเลยนะคะ จ้ะ นี่ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใส่ลงไปเลยหอม แล้วก็หอมปิ้งอะไรก็ใส่รวมกันไปเลยนะคะโขลกไปเลยพริกละเอียดแล้วจ้ะ นี่จ้า แล้วก็จะเอาหอมใส่ลงไปเลยมือยายติ๋วล้างแล้วเด้อเพราะว่ายายอันนี้แจ่วยายติ๋วจะเฮ็ดกินกับนึ่งปลาเด้อค่ะเด้อ ปลาแม่หวานฝากมาให้นะคะปลาหางปลาตะเพียนกับปลา อะไรนะปลาแรดจ้ะ <laughs> นี่นะคะโขลกไปเลย นี่ จะแซ่บนะคะกับคล้ายๆแจ่วมะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ สูตรนี้ได้มานำใสวัติจ้ะ หลานสาวหลานสะใภ้ยายติ๋วเด้อค่ะ เพิ่นนั่นอยู่อันนั้นฝั่งนั่นจ้ะ เพิ่นเฮ็ดสู่กินแซ่บแซ่บเพิ่นว่าแจ่วหอมป้าแจ่วหอมว่าซั่นหลานไผเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เพิ่น ไปอยู่ฝั่งนั่นแล้วจ้ะ มีแต่ลูกกับผัวเพิ่นอยู่ฝั่งนี้จ้ะ นี่นะคะ เฮาก็โขลกไปเลยบัดกินเฮาก็คุยไปนำเด้อจ้ะ นี่ค่ะเห็นบ่ นี่ ต่อไปเฮาก็ลงตัวนี้จ้ะ อันนี้เฮาบ่ได้โรยหน้าเด้อค่ะเด้อ เราจะโขลกเอากลิ่นมันเลยนะคะยิ่งโขลกอันนั้นนั่นเท่าใดแห้งหอมจ้ะ ไอ้ หอม ไอ้ชีไทยเนาะค่ะเนาะบ้านเฮาเอิ้นหอมป้อมเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อมใบสอยจ้ะหอมป้อมแบบบ้านพื้นบ้านเฮาโบราณบ่แม่นอันต้นใหญ่ๆนะค่ะเด้อหอมนี่ยายปลูกอยู่สวนจ้ะ สวนยายที่เคยถ่ายลงชุมชนเด้อจ้ะเด้อ มาโขลกไปนำกันเลยจ้ะ ยายก็ถ่ายตอนกลางคืนเนาะ ยิ่งโขลกให้มันฉ่ำเท่าใดมันยิ่งความหอมให้ออกมาแต่นี่ก็หอมหอมแล้วค่ะหอมคล้ายๆแมงดาเลยค่ะมันจะเป็นหอมใบสอยเด้อค่ะเด้อหอมป้อม หอมดีเฮาต้นมันจะบ่ใหญ่จ้ะ โขลกไปเลย โขลกซ้ำเท่าใดแห้งหอมจ้ะ นี่ ยายก็จะหมุนไปนำ ย้านมันฟงเข้าตานำเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายก็จะสต็อปไว้เดี๋ยวให้มันนั่นละเอียดก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะเฮาโขลกให้มันซ้ำแล้วเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะมันจะซ้ำแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่มันยายติ๋วจะเอาสากตุ้ยขึ้นมาให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่ ผักช้ำแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ นางเอกของเรามะเขือเทศนะคะ ลงไปเลย อย่าตำแห้งเด้อค่ะเด้อเพื่อความปลอดภัยของเฮาจ้ะ เฮาเน้นเอาก็ได้จ้ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของเฮา สมมติถ้าเฮาเฮ็ดแจ่วบักเลนบ้านเฮาก็จะมีน้ำปลาร้าใส่เนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าแต่ว่าหอมนี่จะใส่สดจ้ะ อันนี้เฮา ปิ้งใส่จ้ะ ยายติ๋วก็จะปรุงไปนำเลยเด้อค่ะเด้อ จ้ะ อันนี้ก็อูนามินะคะ อูนามิ1ช้อนจ้า ช้อนชาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นอันช้อนโต๊ะเด้อช้อนชาจ้ะ ยายก็จะพริกป่นใส่ นิดนึง จ้ะเพราะว่าพริกนั่นบ่นั่น จ้ะ อึ๊บนี่เห็นบ่ ปรุงลงไปเลย น้ำตาลพร้าว จ้ะ แล้วเฮาก็ซีมเบิ่งถ้าบ่นัวเฮาบ่อยากใส่น้ำปลาเฮาก็เกลือตัดไปอีกจ้ะ เกลือตัดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ น้ำตาลพร้าวจากเพชรบุรีนะคะ ขอบคุณแม่หวานเด้อขอบคุณอีกรอบก่อน อุ้ยหอมขนาดแต่น้ำตาลนี่ก็ได้เปิดออกมาก็หอมจ้ะ นี่นะคะ1ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำตาลพร้าว1ช้อนโต๊ะ จ้ะท่านมันบ่แหลมหวานเฮาก็ใส่อีกเพราะว่ามะเขือเทศมันก็จะหวานแล้วเพราะว่ายายติ๋วใส่บะเขือเทศใหญ่เด้อค่ะ ใส่บะเขือเทศใหญ่บ่ได้ใส่บะเขือเทศเปรี้ยวจ้ะ ยายติ๋วจะ ขอซิมนิดนึงว่ามันนัวบ่ ได้พอดีเลยจ้ะ เพราะว่าบ้านยายติ๋วบ่ค่อยกินเค็มเนาะบัดนี้เขาก็มาโยก ปรุงแต่ง น้ำตาลก็พอดี จ้ะยายก็จะสต๊อปไว้ก่อนขอโยกก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่อยมาเมืองอีกทีหนึ่งจ้า จ้า เด้อยายโยก โยกมามันก็เนียนแล้วเด้อค่ะเด้อ ยายก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะแล้วก็เอาใส่กระปุกไว้เด้อค่ะอยากไปได้ก็ตักออกมากินจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มาเมือง ยายก็จะขอซิมอีกรอบนึงค่ะยายโยกโยกให้มันเข้ากันละ เครื่องให้เข้ากันละ นัว เรียบร้อยอีหยังเบิดละ แต่มันอ่อน อ่อนน้ำปลานิดนึงจ้ะ ยายติ๋วขอตัดน้ำปลาเด้อค่ะเด้อ เกลือเฮาซ้อนโตนึงละ จ้ะเอาน้ำปลาลงนิดนึง ขอกระปุกหน่อยค่ะ นี่จ้ะยายกะโยกจังซี่จ้ะ อันนี้มะเขือเทศครึ่งกิโลนะคะ ยายเอามาปิ้ง มะเขือเทศครึ่งกิโลค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะ อย่างนี้เลยค่ะ โอ้ตาย นี่นะคะกระปุกยายติ๋วจะใส่ บัดนี้ถ้าไผมักเผ็ดกะเอาบักพริกใส่เลย ใส่กิน นั่นเลย จ้ะ ผู้ใดมักหวานกะ ค่อยเติมน้ำตาลอีกอันนี้คือรสกลางๆของยายติ๋วนะคะเด้อนัวแต่ว่านัวน้ำจ้ะ ทำนัวนัวตามนะคะ ถ้าไผมักแต่ว่าเปรี้ยวนี่ยายติ๋วก็ว่าพอแล้วล่ะ โอ้ย กำลังนึ่งข้าวเหนียวกับนึ่งปลาเด้อจ้ะบ้านยายติ๋ว จ้ะ แจ่วหอม ตาแซ่บบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋วก็จะใส่กระปุกที่ไว้จ้ะ ลูกผู้ใดมากก็กินข้าวกระตักแปะออกมาใส่จานเจ้าของจ้ำโลดจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายจะค่อยให้มันใกล้ๆเนาะค่ะเนาะโอ้ย มือ ยายจะสต็อปไว้ยายจะขอตักแล้วก่อนเนาะค่อยมาเบิ่งกันอยู่ในกระปุกจ้า จ้าเสร็จแล้วใส่กระปุกแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าอร่อยไหมคะ นั่นแหละจ้ะเฮาก็ตักแบ่งออกมาใส่กินเนาะค่ะเนาะหรือก็จะจานเขากินไผกินมันก็ตักเอาคนละซ้อนจ้ะบ่อิ่มกันนั้นมันก็จะบ่ได้เป็นเงินเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะยายติ๋วขอจบคลิปนะคะคลิป แจ่วหอมจ้ะ ใส่มะเขือเทศนะคะจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่เขามารับชมหรือแจ่วมะเขือเทศเฮาจ้ะนี่ล่ะค่ะ เอาง่ายๆคือแจ่วมะเขือเทศเฮาโลดเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ทุกอย่างเฮาเอาไปย่างจ้ะหอมหอมสดเฮาก็ย่างกระเทียมสดเฮาก็ย่างจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามารับชมจ้า บ๊ายบายนะคะเลิฟเลิฟทุกคนจ้ายายติ๋วขอจบคลิปด้วยค่ะเด้อ บุญรักษาพระคุ้มครองจ้า